ว่ายังไงบอลน้อยลูกนี้
ครับลูกนี้ แล้วไงโอ้โห
วิ่งมาลูกนี้จังหวะนี้ขึ้นมาเลยเอาละครับแก้ไขกับไปจับหนึ่ง สองแล้วเรียบร้อย
เอาลูกนี้ว่าไงครับ โอ้
เวียงครับขึ้นมาแล้วยังไงเจ้าปามขึ้นมา จับมาอีกทีเตะเลยอย่างนั้นแล้วยังไงบอลบ้านมะขามเย้
เจนซาลอน
โก โกโกโก
0-0
เอาละครับมาดูคู่นี้ครับ
บจฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้โหเจ้าบอลนี่ยังเร็วกว่า โอ้เรียบร้อย
บจฟิชชิ่งได้แต้ม เจนซาลอนได้แต้ม
เวียง
เจนซาลอน
ยังไงครับ โอ้ย
ตกพื้น
เรียบร้อยครับตกพื้น
เจนซาลอนได้แต้มบจฟิชชิ่งได้แต้ม
ตัดกลับมาจังหวะนี้ว่ายังไงครับต้องนอนต้องยกขึ้นมา
บจฟิชชิ่งได้แต้ม เจนซาลอนได้แต้มบจฟิชชิ่งได้แต้มบจฟิชชิ่งได้แต้ม
ลูกนี้เลมันกระทุงไปว่าไงโอ้โหพิงเน็ต
เจนซาลอนได้แต้ม
แม่ โอ้โห ลูกนี้ยาวไปนะครับบจ
ออก
โอ้โหลูกนี้
ออก
น็อตวางเบาๆลูกนี้วางไงครับ เอ้าโอ้โห
เสีย แองเจิลซาลอนถูกตะข่าย
ครับ ลูกนี้เลมอนอัดโอ้โห
บจฟิชชิ่งได้แต้ม
ลูกนี้ ครับลูกนี้ แล้วไงโอ้โห โอ้โห
เจนซาลอนได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้วางไป
เจนซาลอนได้แต้ม
เอาลูกนี้ว่าไงครับ โอ
จอม้ฟิชชิ่งได้แต้ม เจนซาลอนได้แต้ม
น็อตครับ ปักลงมาแล้วบอล ชงแล้วโอ้โห
เจนซาลอนได้แต้ม
กับจังหวะ
เวียงกลับขึ้นมาแล้วยังไงเจ้าปามขึ้นมา กลับมาอีกทีเตะเลยอย่างนั้นแล้วยังไงบอลบ้านมะขามเย้
เจนซาลอนได้แต้ม
โก โกโกโก โอ้โห
เจนซาลอนได้แต้ม
พิชิตพงศ์
ออก
มาดูเจ้าบอสครับลูกนี้ เหวียงกลับขึ้นมาแล้วเปิดได้เจ้าบอลยกกลับมาจังหวะนี้ เรียบร้อย ยังไงที่เอาแล้วครับเปิดได้ยังไงครับเจ้าปาเตะกลับมาโอ้ยจะเกี่ยวได้อยู่แล้วมันไม่อยู
ฟิชชิ่งได้แต้ม
่ เหลี่ยมนี้ก็เอา
จอมฟิชชิ่งได้แต้ม
เหวียงมา
เจนซาลอนได้แต้ม
โอ้ ยแองเจิลซาลอน เอาแล้วครับจังหวะนี้แล้ว เรียบร้อย
ดี เจนซาลอนได้แต้ม
ลูกดีครับลูกนี้
15
มาดูครับเช่นนี้จะเป็นยังไง อ้า
แขนบจอมฟิชชิ่งได้แต้มบจอมฟิชชิ่งได้แต้มบจอมฟิชชิ่งได้แต้ม
ว เหวี่ยงมาจังหวะนี้เปิดได้แล้วยกกลับคืนมา
คืนบจอมฟิชชิ่งได้แต้มบจอมฟิชชิ่งได้แต้มบจอมฟิชชิ่งได้แต้ม
เอาละครับฉีกหนีไปเซตนี้ เหวี่ยงกลับคืนมาแล้วยกมาอย่างนี้ โอ้โห
จอมฟิชชิ่งได้แต้ม
แต่ก็ยังไปโดนบล็อกครับ
บจอมฟิชชิ่งได้แต้ม ออก
แล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อย
ดีบจอมฟิชชิ่งได้แต้ม เสียออกนอกวงกลม แองเจิลซาลอนได้แต้มบจอมฟิชชิ่งได้แต้ม ออก เจซาลอนได้แต้ม เจซาลอนได้แต้ม จอมชิงได้แต้ม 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 เจซาลอนได้แต้ม เจซาลอนได้แต้ม ดีจอมชิงได้แต้ม 15-6 เกมในการสนามครับเปลี่ยนแดน
เอาละครับมาดูนะครับในเซตนี้ จะเป็นยังไง
จอมพิชิงได้แต้ม เจนซาลอนได้แต้ม
เหวี่ยงมาจังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วยังไงครับแล้วขึ้นมา
จอมพิชิงได้แต้ม
เอาละครับมาดูจังหวะนี้ของเจ้าบอสทบ
เจนซาลอนได้แต้ม ออกจอมพิชิงได้แต้ม
ไปรษณีย์ส่งไปรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับไปรษณีย์ ว่ายังไงบอลน้อยเดียว
เจนซาลอนได้แต้ม
นี่แหละเขาสิริศักดิ์อนุรุณ เอาเปิดมาอย่างนี้ขึ้นมาโอ้โห
จอมพิชิงได้แต้ม
โอ้โห
จอมพิชิงได้แต้ม
เอาละครับคนละที
เจนซาลอนได้แต้ม
กลับคืนมาแสนจะขอลูกเลย เอา
จอมพิชิงได้แต้ม
เวียกลับคืนมาแล้วป้อนขึ้นมา
จอมพิชิงได้แต้ม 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 เจนซาลอนได้แต้ม
เอาละครับมาแล้ว
เจนซาลอนได้แต้ม
เอาละครับ
เจนซาลอนได้แต้ม
โอ้โหพยายาม วิ่งกลับคืนมาเอาแล้วยังไงครับเจ้าบอลน้อยจับหนึ่งแล้ว สองแล้วเอา โอ้โห จะเตะจังหวะแรกแล้ว มาดูลูกนี้ครับ
เจนซาลอนได้แต้ม
เอาละครับ
ฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้ โห
ได้แต้ม
นี่ก็มายังไงแล้ว โอ้โห ตกน้ำเลย
ชิ่งได้แต้ม
มีจะตกทางท่าอีกไหมยังไม่ตก
เจอสลอนได้แต้ม
เรียงมาจังหวะนี้ เอ
เจอสลอนได้แต้ม
าแล้วไง วางมาเจ้าบอลยกมาแบบนี้ก็เรียบร้อย
ดี เจอสลอนได้แต้ม
วิ่งมาลูกนี้จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วเอาละครับแก้ไขกับไปจับหนึ่ง สองแล้วเรียบร้อย
เจอสลอนได้แต้ม
โอ้ อาสโนนี่ โอ้โหเจ้าบอลเรียกเลยครับ โอ้
จับชิงได้แต้ม
โหจะพลิกก็ไม่พลิกครับเอาละเด้อ วางมาเจ้าบอลตามมายกลูกนี้ เอา จิตใจครับนี่นะครับ
ได้แต้ม 15เกมเป็น
โอ้โห จิตใจครับลูกนี้
กีฬาเส้นหลังครับ
จิตใจล้วนๆครับโอ้โหแล้วชงมาดีด้วยครับจังหวะนี้ เข้าข้อครับเตะเข้าข้อเองโอ้โห
ขอเชิญ